สวัสดีครับโจแจ๊บ
อ้างแจ๊บ
เบสแจ๊บค่ะ
ตอนนี้
ครับ
เราอยู่ที่ M Cafe หรือ Massivetoy กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยจะมีงานเปิดตัวค่ายใหม่ใหม่แบบเปิดครั้งแรกในเอเชียเลย เปิดที่นี่ ชื่อค่ายว่า
Figurama ครับ
ครับผมค่าย Figurama เนี่ยนะ จะเป็นค่ายที่รวมงาน statue ที่เป็นแอนิเมชันของฝั่งญี่ปุ่น
ครับ
ที่ไม่เคยมีใครทำงาน statue ออกมาเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรเด่น เดี๋ยว
ครับ
เรามาเข้างานกัน ก่อนเข้างานต้องทำอะไรครับ
ลงทะเบียน
ไปดูกัน พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราจะได้อะไรครับผม
ก็เป็นตัวแผ่นพับเป็นข้อมูลของตัวงานแล้วก็สถานที่
เป็นแผ่นพับนะครับข้อมูลต่างๆ นานานะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกัน ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ Figurama
Collector
ใช่ ตัวแรก
ครับ
นี่เลย ตัวนี้ Thor Ragnarok ทำหน้าทอมาเป็นแบบกะโหลกเลย จุดเด่นนะ พี่ว่าเขาทำรอยเหวี่ยงสวย
สายฟ้าที่เป็นรอยเหวี่ยงสวยมาก
สายฟ้าเหวี่ยง แล้วก็เหวี่ยงพวกผีๆพวกนี้นะ
ครับอันนี้ไซส์46 เซนครับ
ครับผม พี่ชอบสีค่ายนี้นะ คือถ้าฐานอย่างเงี้ย คือวิจิตรเลย ฐานสวยหินสวย งานรวมๆสวยเลย แล้วจะเห็นว่าผีเนี่ยเขาตั้งใจทำตาแบบใสๆด้วยนะ
ครับ อ่า
แต้มใสๆมา
ครับ
อะไรอย่างงี้
Oh, I see a man at the back. As a matter of fact, his eyes are as red as the sun. And the girl in the corner, let no one ignore
ต่อมา
ครับ
Trigun เป็นการ์ตูนที่โด่งดังมากในอดีต แล้วคือไม่มี figure ที่แบบจี๊ดๆออกมาขายเลย แต่ครั้งนี้ออกมาเป็น statue ที่แบบจบอะคือแมวก็ยังเป็นแมวในการ์ตูนอยู่นะ
แมวตายการชื่ออะไรพี่
แบนเนอร์
ไม่ใช่ ต้องเรียกไอ้ตีฟดิ
ไอตีฟอ๋อ คือฐานนะเขาพยายามทำแบบว่า
เหล็กกระเทาะ
นี่แหละที่ชอบ แล้วเขาใส่รายละเอียดมาด้วยนะ คือ
ครับ
เขาโรยทรายตามซอกหินด้วย
ใช่
ถือว่าใส่ใจ อย่างที่บอกผมชอบงานที่โพสต์มันลอยๆ ดูยืนขาเดียวนะครับ
ชอบคนนี้รองเท้าอ่ะเวลาเดินรองเท้ามันต้องเปื้อนอยู่แล้วสิ
ใส่ทรายยันเท้าเลยอ่ะ แล้วก็จะให้ดูที่หน้า statue เนี่ย ถ้าทำหน้าไม่เหมือนหรือหน้าสีไม่เนียนเนี่ย คือมันก็จะไม่เหมือนเลยนะ แต่เนี่ยเนียนกริบด้านข้างปกติอ่ะเขาจะทิ้งๆกันแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ยังอุตส่าห์ใส่ effect part แบบกระสุนยิงปุ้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 งมาให้ด้วยนะ
คือเขาทำออกมาเป็นงานที่สามารถมองได้ทุกมุมอะครับ
ใช่
นี่ถ้าอยู่บ้านนี่ตั้งอยู่นี่สวยมากเลยนะ
ใช่
ใช่
Running down the length of my thigh, Sharona. Never gonna stop, give it up. Such a dirty mind, I always get it up. For the touch of the
ทานตัวนี้ Devilman
ครับ
จริงๆมันเป็นการ์ตูนอมตะมากในสมัยก่อน
ครับ
คือการ์ตูนมันโหดมากโหดจริงๆมันไม่เคยออก statue ที่แบบมี detail ที่ดีขนาดนี้ออกมานี่คือครั้งแรกนะที่เขาทำออกมาได้ละเอียดขนาดนี้
บินต่อสู้กันน่ะตัวหนึ่งอยู่บนพื้นยืนสองขาอีกตัวหนึ่งบินนะครับลอยนี่คือขาไม่ติดเลยนะดูดิไม่มีส่วนไหนยึดกับพื้นเลยนะครับ
เนื้อเรื่องย่อก็ประมาณว่าปีศาจมันจะมาสิงคนถ้าใครเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นปีศาจแต่ดันมาสิงพระเอกพระเอกเป็นคนดีก็เลยกลายเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจ
อ๋อ
นั่นแหละประมาณนั้นนอกจากท่าโพสและปีกที่มันทะลุทะลุสวยๆอย่างเงี้ยนะผมยังชอบฐานเขาด้วย
ทำงานฐานได้ดีนะ
ใช่ผมรู้สึกว่า Figurama เนี่ยเขาใส่ใจในการทำฐานนะกะโหลกเนี่ยเขาไล่เฉดมาทุกอันเลยให้แสงเงาที่สวยงามมากแล้วก็ตรงหินเนี่ยเขาไล่เฉดหินแทบทุกก้อนเลยไม่ได้ทิ้งทีแปรงแบบแห้งๆอ่ะคือใช้ airbrush ลงตลอดอ่ะแล้วก็มีหัวให้2แบบมีหัวนี้อ้าปากธรรมดากับอ้าปากฉีก
โอ้ยปากฉีก
ใช่
ถึงรูหูแล้วเนี่ย
ฉีกอ่ะใช่คือถ้าในเรื่องมันโมโหมากปากมันจะฉีก
อ๋อ
ด้านหลังนะครับจะเห็นกระดูกสันหลังที่ปริ้นมาจากเนื้อนะครับมันปลิ้นขึ้นมานะครับปึ๊ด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 ออกมาแล้วกลายเป็นหางคือ anatomy เขาปั้นมาได้ดีมากที่สวยคือเส้นเลือดที่เขาไฮไลท์ออกมาเนี่ย ชอบชอบชอบถือว่าใส่ใจแล้วก็การกระเซ็นของหินตรงนี้มันช่วยรับกับงานให้เวลาเราตั้งโชว์ด้านหน้าด้วย ตัวนี้นะครับมาจากเรื่อง Hellsing
ครับ
จะบอกว่า Hellsing เนี่ยนะไม่เคยเป็นของเล่นที่แบบว่าดีๆออกมาเลย
ครับ
นี่ผมรู้สึกว่า Hellsing มันคือของเล่นชิ้นแรกที่ออกมา perfect มากตัวนี้เป็นตัวที่มี movement การเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดมันแบบว้าวแล้วคือในเรื่องเป็นแวมไพร์นี่มันแปลงร่างเป็นพวกค้างคาวได้ดูดูดูนี่ดูนี่เห็นไหม
โอ้นี่คือ
ผ้าคลุมมันแบบปุ๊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 บเป็นค้างคาว
อ๋อ
มาวัดดวงก็ตรงชิปปิ้งนั่นแหละส่งหักหรือเปล่าคือฐานเขาอะนะมันจะเห็นทหารเยอรมันเห็นว่ายืดยืดติดมือเนี่ยข้างในมีมือแบบอ้าแล้วก็มีตัวนี้นี่ตัวนี้กะโหลกกระจาย
โอ้
มีลูกตาย้อยด้วยนี่นี่ให้ดูนี่นี่โผล่แล้วถ้าส่องดีๆเราจะเห็นเขาแลบลิ้นด้วยนะ
ครับ
แล้วแบบกระอักเลือดแบบ แล้วก็ตัวนี้นี่
อันนี้บ้ามาก
อันนี้บ้ามากมันมีฟันครบ32ซี่เพราะว่าเขาใช้คอเกต
ครับ มี เฮ้ย
ลิ้นสวยมากเห็นยันโคนลิ้นที่เป็นย่นๆน่ะ
อ่าใช่
ตัวนี้วัดใจกันเลยตอนลงสีว่าถ้าเขาขยันลงสีนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าซื้อมาก
เพราะผมว่าตำนานแน่ๆนะครับทำออกมาอย่างนี้
ใช่ แล้วก็มีหัวให้เปลี่ยน2หัวนะครับมีหัวใส่แว่นกับหัวไม่ใส่แว่นก็จะผมพิ้วๆหน่อย
จริงผมเพิ่งมา close up ใกล้ๆนะคือเขาไม่ปล่อยขนาดไหนอ่ะขนาดนี่ดู
ครับ
detail บนปืนนะครับตัวหนังสือที่แกะสลักลงบนปืนอ่ะ
อ๋อ
เขายังมีอ่ะและแกะคมมากเลยผมบอกเลย
คุณเห็น texture ผ้ายิบยิบนี่ไหมไม่ใช่เสื้อแบบว่าเสื้อแบนๆเรียบๆนะมี texture ไปยันปีกค้างคาวเลยคุณเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันหน่อยไหม
ครับ ครับ
นี่ เศษไม้
หูหักยังเหมือน
เศษไม้หักยังเหมือน นี่ครับอ้าง
ครับ
เห็นโคนลิ้นไหมครับ
เหมือนอะเหมือนจัดอะ
ทำน้ำซุปเนี่ยอร่อยเลยนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
จริงๆเขามีภาพลงสีให้ดูด้วยนะ ฟาบ
โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้ไปมาก็อยากได้นะเนี่ย
ผมดูแล้วผมอยากได้ทุกตัวเลยนะวันนี้
<laughs> แล้วก็นอกจากวันนี้นะที่เขาจะเปิดตัว Tokyo Ghoul แล้วนะยังมีโปสเตอร์แบบเล็กๆน้อยๆให้เราดูด้วยนี่ ต่อไปเขาจะทำ Hunter x Hunter ครับ
บอกเลยว่าต้องติดตามไว้ให้ดีนะฮะ
ใช่ยังเป็นความลับอยู่นะว่ามันคือตัวอะไร
แต่ก็ยังพอเดาได้อยู่ไปเดากันเอา
ตัวนี้น่าจะเป็นเซลล์
ดีเดี๋ยวนั่นมันดราก้อนบอล
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมและอีกตัวหนึ่งเลยนะที่จี๊ดเลยนะ
ครับ
Attack on Titan
ไททัน
Titan น่าจะออกมา2ตัวนี้แหละเป็น VS กัน
ครับ
นะครับตัวไหนพระเอกวะจู
ตัวบนเอเลน
ตัวบนเอ้ยจะบอกว่าตัวเรื่องนี้ผมอ่านแค่เล่ม3แล้วก็ตัดจบด้วยตัวเองเลย
ครับผม
ไม่มีข้อมูลแล้ว และที่เห็นอยู่ข้างๆนี้นะครับ
เป็นความลับอยู่
เป็นความลับเดี๋ยวรอเวลาตอนเปิดงานแล้วเรามาดูพร้อมๆกันครับผม
Hello guys, and thank you for joining us here in the official Figurama Collectors Tokyo Ghoul premiere event. It's the official Tokyo Ghoul event, and it's the first time that we are gonna reveal this statue in the public. So let the games begin.
เดี๋ยวผมกับคุณแก๊สที่เป็นแบบว่าตัวแทน GSC จะทำการรีวิวกันเลยครับผม
นับกันก่อนนะ
Okay, so we're gonna count together. Start from 5, okay? 5, 4,
3 2 1
Fire all of your guns at once and explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under.
ข้างหลังเราเปิดตัวแล้วนะครับเต็มๆเดี๋ยวเราไปดู detail ไล่ตั้งแต่ฐานขึ้นบนดีกว่าฐานจะมีไฟนะรอบๆเลยมีความเป็นแบบว่าคราบ damage นะ อันนี้อุปกรณ์แพทย์นะครับมาเป็นชิ้นๆเลยดูเก้าอี้ตรงนี้จะบอกว่าสีเหล็กทำออกมาได้ดีมากตรงนี้เลือดฉ่ำมากแล้วก็เก้าอี้สนิมได้ใจมากจะสังเกตว่าเขาแบ่งสีนะขอบเหล็กเงี้ยแล้วก็จะมีไม้ตรงนี้ถือว่าทำมาละเอียดมากอันนี้คือหัวเสริมจะมีหัวแบบใส่หน้ากากกับถอดหน้ากากตรงนู้นแล้วก็สามารถเปลี่ยนหัวตรงนี้ได้ด้วยตรงนี้จะเป็นหัวที่เปิดหน้าข้างในจะเป็นหัวที่ปิด มาถึงด้านหน้าตรงนี้เราจะเห็นคุณยายวรนาถนะครับ อ๋อตะขาบใช่ไหมเลื้อยอยู่
ครับ
นี่
โอเคเห็นแล้ว
ผมชอบความเป็นกระเบื้องหินอ่อนตรงนี้
แล้วมันแตกดูดิแตกจาก
แล้วมันแตกแล้วก็ตรงเนี้ยคือเขาจะไม่ทำแฉะทั้งหมดนะผมรู้สึกว่าถ้ามันแฉะทั้งหมดมันจะน่าเบื่อมีความเป็นกล้ามเนื้อมีความแฉะบ้างบางจุดปะปลายสีตรงเนี้ยมันจะมีแบบสีเลือดหมูสีม่วงสีแดงแซมมามันทำให้รู้สึกว่าเป็นกล้ามเนื้อที่แบบใช้แรงจริงอ่ะ
ครับ ครับมีหลายเฉด ครับ
กล้ามเนื้อตรงนี้นะใช้หลายสี
ครับมีเส้นลงเส้นเลือดขึ้นมานะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมาดูที่หน้าของพระเอกนะครับจุดเด่นของการ์ตูนเรื่องนี้พระเอกมันจะมีตาสองสีอยู่แล้วแล้วก็รอยยับของเสื้อนะครับให้มาได้แบบว่ายุบยิบอ่ะจะมองเหมือนว่าเขาลอยอยู่เลยซ่อนสลักไว้ที่ตูดกับไอ้แกนเนี้ยก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับใครยังไม่มีก็สอยได้เจ้าของงานยังฝากบอกว่าสำหรับใครที่มางานนี้นะและสนใจจองนะเจ้าของงานมีบัตรลดครับ
ลดให้อีก50 เหรียญ
50 เหรียญถือว่าเยอะนะ
เยอะมาก
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะเอาไหม
เดี๋ยวไปคุยกันข้างนอก
โอเค <laughs> เรามาอัปเดตของที่นี่ก่อนเริ่มจากตัวข้างหลังแล้วก่อนเลยไหม
ครับผม
ตัวนี้เป็น3ก๊กของค่าย Infinity สเกล 1:4 บอกเลยว่าอลังการมากตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นจูล่งจูล่งขี่มังกรตัวนี้เคยมาซ่อมที่บ้านแล้วและบอกว่าค่าย Infinity เนี่ยนะเป็นค่ายของประเทศจีนบอกเลยว่าตัวนี้เห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะดูเทียบสเกล
ครับ อืม
20,000 กว่าบาท
ใช่แล้วเขาคือใส่ detail เรื่องเกราะความย่นของผ้าขี้โคลนแม้แต่ลายดาบเงาดาบเนี่ยเขาก็มีให้หรือแม้แต่ตัวมังกรเองก็สมจริงประมาณนึงแหละ
ครับ ใช่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ ครั้งที่แล้วเรายังไม่เห็น
ครับ
นี่
อ๋อครั้งที่แล้วเรามาคือหนังมันยังไม่เข้าอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ Ghost in the Shell ผีในหอย ชื่อไทยผีในหอย
เออ
จริงๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนั่นแหละที่เข้าไปอยู่ในร่างหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้แต่เสียใจเรื่องตัวเนี้ย
ครับผม อ๋อครับ
มันควรจะเด่นกว่านี้ในเรื่องโผล่มาแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลยแล้วก็จะมีตัวใหม่ๆที่ผมเห็นนะสปอนนั่งบัลลังก์เรียกให้เท่ก็
แป๊บเดียวครับใช่
Spawn on Throne ช่วงนี้เขาฮิตอะไรที่มัน on throne กัน
ออนธานอส on throne Spawn on throne
Doom on Throne อย่างนี้อันนี้เป็นงานคนไทยนะ
อ่า งานคนไทยเหรอครับ
ใช่งานคนไทยปั้นสวยงามสวยงามอันนี้งาน rare เลยเมดูซ่า
ครับผมอย่าจ้องตาอย่าจ้องตา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเป็นหิน
อ๋อเหรอ
เออ
ตัวนี้เคยมีคนเอามาซ่อมที่บ้านด้วยชิปปิ้งมาจากเมืองนอกแล้วสีถลอก
อ่า
ตึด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 นี่ตัวนี้ The Hulk น่าจะเป็นตัวต้นแบบอยู่
ครับผม
ยังไม่ได้ทำสีอะไรแต่ดูกางเกงยีนแล้ว
เป็นกางเกงจริง ใช่ตัดกางเกงให้ Statue กันแล้วนะเดี๋ยวนี้ครับ
ใช่พี่ชอบ detail พื้
ครับ
นสวยมากตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไปเดอร์เกวนครับ
สไปเดอร์เกวนมันคือเกวนสเตซี่ใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือน Spider Family ใน Spider-Verse
ครับ
ก็มีพลังเป็นแบบว่าเหมือนสไปเดอร์แมนอะอารมณ์นั้นประมาณนี้
ครับผมจะบอกว่า
ครับ
น่ารักนะ
ครับ
สวยงามกอบบินอ๋อเป็นเสื้อเป็นผ้าจริงคุณ
อื อ๋อใช่เป็นหนังเทียม
เสื้อเป็นผ้าจริงเป็นผ้าเลย
นี่ถุงมือเนี่ย
ถุงมือเป็นหนังเทียม
อ่า
ตัวนี้โม้หน่อยใกล้ได้แล้ว
ตอนนี้ใกล้ได้แล้วผ่านมาปีกว่าๆอ๋อ
ใกล้ได้แล้ว อีกไม่เกิน6 เดือน จะได้ครอบครองแล้ว
โอเค
เดี๋ยววันไหนได้ตัวใหม่มานะเดี๋ยวจับรีวิวเลย
ครับ อืม
ไอตัวนี้เพิ่งออกเลย
ครับผม
ตัวนี้ค่าย XM Studio
เหรอฮะ
ไม่ได้อ่านเหมือนกัน
หน้าตามันดูเหมือนบักกี้ผสมด็อกเตอร์ออกโตปัสผสมกับกัตในเบอร์เซิร์กอะไรอย่างเงี้ยเลยว่ะ
งั้นผมตั้งชื่อให้ใหม่แล้วกัน
ครับ
เหลียงเฉาเว่ย เหลียงเฉาเนี่ยแปลว่าเขียว
ไม่ใช่ <laughs> เว่ยแปลว่าอะไร
เว่ยแปลว่าผู้ชาย
อะไร
ผู้ชายตัวเขียว
เดอะฮักกันเหรอ
ไม่ใช่นี่คือเหลียงเฉาเว่ยไป
อ๋อ
อย่าเสียเวลาตัวนี้จะบอกว่า peak สุดๆแล้ว Thanos on Throne ซึ่งผมมองว่ามันเป็นตัวที่สวยที่สุดแล้วนะในบรรดา
ที่เป็นซีรีส์ On Throne
ในซีรีส์ On Throne นะถ้าคนที่เก็บสะสมเนี่ยเขาจะมีธานอส
ครับ
ด็อกเตอร์ดูม
ครับ
วางคู่กันแล้วมันจะมีไอ้แท่นๆเนี้ยแท่นเนี้ยเอาไว้วาง The Cube จะเห็นสลักสามเหลี่ยมไหมเขาจะวาง The Cube เหลี่ยมๆเอามุมปักเข้าไป
เอา วางเป็นแบบลูกเต๋าแบบว่าตึกลูกเต๋า
ใช่ ใช่ใช่
นี่ไง The Cube อยู่ข้างหลัง
แล้วมันกระเด็น
The Cube ไปซ่อนอยู่ตรงมุม
คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในตัวนี้นะคือเก้าอี้มันมีกระดูกสันหลังเว้ย
ด้านหลังเก้าอี้มันจะเป็นกระดูกสันหลัง
ใช่แต่เขาหันหลังแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเลยนะ
ครับเจ็บ
ลูกตา
อ๋อ
ลูกตาเป็นสติกเกอร์คุณ
เอาจริงไหม
จริงมันไม่น่าทำออกมาไง
ตัวผมเองอะผมรู้สึกว่าเจมอะมันเป็นแค่เหมือนปริ้นอะไรมาแล้วก็เอาแก้วมาวางเคลือบอะ
อ๋อใช่
มันเลยแบบว่าดูแบบไม่มีความ
ปลอมๆหน่อยนะ
ดูปลอมๆหน่อย
ถ้าใครสนใจจะ repaint ก็
น่า
โจคัสตอม Toy นะครับ
ผมเก็บค่าโฆษณานะพี่มาโฆษณาในคลิปผมเนี่ย
<laughs> ไปตัวนี้เป็นฟินิกซ์ค่าย XM นะครับจะสังเกตว่าชุดแดงอ่ะมันไล่เฉดดำเยอะมาก
คือไล่เงาไล่อะไรอย่างนี้มา
ใช่ใช่คือเขาพยายามทำให้มันเป็น Dark Phoenix อ่ะ
ครับ
แต่ฐานสวยมากเลยนะการที่จะลงสีให้ดูเป็นไฟไม่ไหม้อย่างเงี้ยแล้ว smooth อย่างนี้ถือว่ายากถือว่ายาก
มันมีคราบความไหม้ของสีของอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ชอบตัวนี้ก็จะเป็นแก๊ง
TMNT
ใช่ชื่อไทยชื่อว่าเต่านินทา
เต่านินจาขบวนการเต่านินจา
เออ
ซุบซิบกันอยู่ในท่อ
ใช่ใช่ชอบตัวไหน
ผมจริงๆผมชอบทุกตัวครับเพราะว่ามันเป็น character ที่แปลกนะเอาสัตว์มาใช้ชีวิตเหมือนคนน่ะและประเด็นคือยังต้องมาช่วยคนจากวิกฤตร้ายบนโลกมนุษย์ที่วุ่นวายอีกอ่ะแล้วตัวเองก็ต้องหลบซ่อนอยู่ในท่อเพราะว่าคนเห็นแล้วแบบกลัวนึกว่าเป็นสัตว์ประหลาดทั้งๆที่ตัวเองแม่งทำดีผมว่าพล็อตแม่งโคตรเจ๋ง
ครับ อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ พล็อตดีพล็อตดีแล้ว
ใช่มีอาจารย์เป็นหนูอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแต่ละตัว character บ่งบอกนิสัยนะ
ใช่ครับ
พี่ชอบตัวนี้สุดพอรู้สึกว่าใกล้เคียงชีวิตจริงพี่
อ๋อเป็นนักประดิษฐ์นะฮะ
ใช่ใช่ชอบทำนู่นทำนี่ติ๋มติ๋มหน่อยไอ้สองตัวนี้ชอบตีกัน
ใช่ทะเลาะกันหัวร้อนหัวร้อน
อืม ใช่ตัวนี้ก็ปัญญาอ่อนเลอะเทอะ ตัวนี้นี่ให้ดูเลยสำหรับใครที่ดูในเพจโจคัสตอม Toy นะที่ทำสีไปอันนี้คือสีเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำใครชอบทำสีหรือไม่ทำสีก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีรีวิวตัวนี้ด้วย Starscream
อันนี้คือตัวแรกของทางค่ายพรามวัน
ตัวที่
อ้าวตัวที่สอง
2 ใช่เพิ่งทำสีเสร็จไปเลย
อ่า
เดี๋ยวต่อไปพาไปดูข้างบนเด็ดบอกเลยเราไปแบบโดดไหม
โดดเลย
1 2
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหติดโต๊ะเมื่อกี้เลยงานเขาหล่นนะ
เฮ้ยมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ1 2 3ถึงแล้วตามไปดูกันไหม
เหนื่อยนะ ไป
ไป ตอนนี้เราอยู่ในชั้น2นะครับมันจะมีของที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังไม่เห็นกันคือที่นี่จะสลับเปลี่ยนของบ่อยมาก
เพราะว่าของเขาเยอะมาก
ของเขาเยอะมากนี่เริ่มต้นตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ที่เด็ดเลยตัวนี้เป็นเอเลี่ยนกับ Predator นะฮะชื่องานว่า
ครับ
King and Queen ตัวนี้เป็นงานของคุณนรินทร์ทำเป็นเรซิน kit ให้มาประกอบทำสีเองตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้ว1 ตัว
อืม ครับผม
ยังไม่ได้ประกอบ
ยังไม่ได้ทำสี
ยังไม่ได้ทำสีเดี๋ยว
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยป่ะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ถูกต้องลูกค้ายังไม่จ่ายตังค์
อ๋อ
โทรไปทวงก่อนเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรายการก่อนก็ได้
อ๋อ โอเค
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก
ร้อนเงินร้อนเงินก็คือตอนนี้เขาลงสีแล้วไม่รู้ใครเป็นคนลงสีนะ
ครับ
แต่ก็สวยดี
สวยมาก
สวยมากสวยมากตัวนี้คุ้นๆไหมไคจูจาก Pacific Rim
Knife Head นั่นเอง
ใช่ Knife Head ตัวนี้ผมมีแล้วถูกใจมาก
ใช่ ฐานเปิดไฟได้นะครับ
ใช่ครับผมกำลังตามหาอีก3ตัวอยู่เคยเจอตัวนี้ไอไคจูระดับ5เนี่ย
ครับผม
มีคนขายอยู่ช่วงนั้นขายถูกด้วยถามว่าซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อ
เพราะว่า
ไม่มีตังค์
ถูกต้อง อันนี้เด็ดเลยจะบอกว่าผมไม่รู้ข้อมูลว่ามันคือยี่ห้ออะไรวัสดุเป็นอะไรไม่รู้เลยแต่รู้ว่ามันสวยอันนี้เป็น GP02 ที่รู้ๆคือท่อมันเป็นเหล็กแน่นอน booster เป็นเหล็ก
ตัวท่อ booster มันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คืองานเนียนกิฟเลย
ครับ
ส่วนสีแดงนี่ซาซาบี้ใช่ไหม
ซาบาบี้
ซาซาบี้ก็สวยมันใหญ่กว่าที่มันทำออกมาขายอ่ะตัวนี้น่าจะติดประมาณนึงแหละ
ผมว่าไปคุ้ม
มาดูตู้นี้แล้วก็คิดถึงตัวนี้เคยมี
เราเขาที่เคยมี
ใช่แต่ช่วงนั้นมันเกิดสภาวะเศรษฐกิจก็ขายแดกไปตัวนี้ที่เด็ดคือมันมีรีโมทนะกดปุ่มแล้วหันคอพูดได้นะกดปุ่มแล้วขาเปิด
อืม ใช่
ได้
แล้วพี่จำตอนที่มันพูดเองได้ปะล่ะ
จำได้ <laughs> บางทีแม่งหมุนคอมันว่าซ่ายอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ยังคงเดิมนะยังอยู่ในกล่องอยู่คืองานเมดิคอมบอกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่แกะออกมาจากกล่องเนี่ย
อ๋อ
หนังมันจะลอกเปื่อยแล้วก็พัง
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณแกะออกมาจากกล่อง
ครับ
หนังก็ลอกเปื่อยแล้วก็พังเหมือนกัน
เอา
จริงๆผมถึงขายโละทิ้งหมดเลยคือเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นเมดิคอมนะ
ครับ ครับ
คุณเล่นเลยแล้วก็ทาน้ำยาเคลือบทุกอาทิตย์ทุกเดือนมันช่วยได้ขวดนี้ขวดนี้
อืม อืม
Summertime's here, kiddies, and it's time to take a trip. To take a trip. This world's so bad.
ครับ
นี่ไอรอนแมนครับของค่าย Imaginarium Art
Mark 7นั่นเองยืนอยู่บนฐานที่เป็นท่อนะฮะ
ใช่
NYC Silver ก็คือยืนอยู่ที่นิวยอร์กนั่นแหละ ดูจากทรงแล้วก็เปิดไฟได้แน่นอน
ตัวนี้ผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบสีเขาในฐานะคนทำสีนะเขาลงสีโคตรหนาเลย
นะ
ถ้าตัวนี้มันกระเทาะนะซ่อมยากเลยเนื่องจากสีหนาใช่ไหมเราต้องขัดขัดขัดแล้วก็โป๊ให้มันได้ผิวเท่ากันแล้วถึงพ่นสีทับฉะนั้นท่านผู้ชมมีตัวนี้นะอย่าให้มันร่วงอย่าให้มันล้มเลยแล้วก็ตากล้องระวังด้วยนะครับ
ใช่
ไป มาถึงตัวนี้นะครับ
ครับ
Atlas on Tone คือตัวเนี้ยสวยนะแต่มันมีปัญหาหิมะเนี่ยทิ้งระยะเวลาไว้นานๆหิมะจากโรงงานมันจะกลายเป็นผงสีเหลืองครับ
อืม
แล้วก็เฉดที่เขาทำมาทั้งหมดอะบนหิมะ
ครับ
หายหมดเลย
อ๋อใช่ใช่เพราะว่ามันเหลืองไปแล้ว
ใช่มีลูกค้าประสบปัญหาเดียวกันก็เลยส่งมาให้ทำสีแก้เหมือนกันตัวนี้ผมทำเหนื่อยมากเลยนะ
ครับ
ล้างสี repaint ใหม่ทั้งเกราะทั้งอะไรน้ำแข็งทำใหม่หมดเลย
อ่า
ก็เดี๋ยวมีรูปขึ้นให้ดู
ครับ
นะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็น The Hulk
อืม
งานแรงเหมือนกันจุดเด่นของเขาคือเขาใช้ผมจริง
อ๋อ
แล้วก็ลูกตาจะแววๆ
ผมก็ว่าทำไมผมมันดูแบบว่าจริงจังยัง
ใช่คือตัวเนี้ยต้องเซ็ตผมหน่อยมันจะดูไม่ยุ่ง
เห็นกระเห็นความใสของผิวประมาณนึงเห็นเส้นเลือดที่เด่นชัด
ใช่กางเกงนะย่นย่นนะพื้นถนนรู้สึกเลยว่าฮักมันแบบสไลด์อ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ปรื๊ดไปเลยอ่ะ
สวยงามครับ
ครับผมไปดูตัวต่อไป <laughs> มาถึงตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นตัวที่ปีนี้ผมอยากได้ครอบครองมากที่สุดมันคือเวนอมเป็นงาน custom จากต่างประเทศนะครับจะบอกว่าเขาทำมาในสเกลบึกโคตรๆแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีเพื่อนบ้านที่แสนดีกะโหลกแตกอยู่ตรงนี้
ใช่
จริงๆตัวนี้เปิดไฟได้นะน้ำได้เขียวสว่างโพร่งขึ้นมาเลยไฟมันจะเรืองๆตามขอบๆตรงนี้ด้วยแล้วก็มีหัวให้เปลี่ยน2หัวมีหัวมีฟัน
ครับ
กับหัวมีลิ้น
อ๋อชอบสีท่อมากมันดูแบบจับไปแล้วเป็นบาดทะยักแน่ๆเลยอะ
ครับ
<laughs> เย่
จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับการพาทัวร์งานในครั้งนี้ฝากฝังไว้อีกหนึ่งค่ายนะสำหรับค่าย
ครับผม
Figurama Collector ก็ไปติดตามได้ที่ข้างล่างตรงนี้เลยใครที่อยากเห็นงานตัวอย่างสวยๆหรือเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำลองมาที่ Massivetoy มีกาแฟให้กินที่ M Cafe แล้วก็เดินดูงานปั้นงาน statue สวยๆได้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ JAB Studio สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็มาจบที่หน้าตัวนี้
อะไรนะ
แล้วก็มาจบที่หน้าตัวนี้
จบที่หน้าพี่ได้ไหม
มันก็จะจบอย่างนี้แหละ
จบที่หน้าพี่ จบที่หน้าได้ไหม